สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ เช้านี้ย่าหนิงก็ยังไม่ได้กลับนะคะ ยังอยู่ที่สวนยางนะคะ นอนที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สวนยางอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับนะคะ เดี๋ยวย่าหนิงจะนึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวกินข้าวแล้วค่อยจะกลับนะคะ นึ่งข้าวก่อนนะคะ ถึงจะกลับนะคะ โอ้เดี๋ยวนะคะ เราต้องล้างก่อนนะคะ นึ่งข้าวก่อน อ้าว ดูดังไฟไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ จะนึ่งข้าวก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ล้างข้าวนะคะ ล้างข้าวออกก่อนนะคะ ข้าวใส่มวยก่อนนะคะ ข้าวหก ข้าวเหี่ยข้าวหายข้าวตก นี่นะคะ เอาข้าวล้างข้าวนะคะ ใส่มวยแล้วนะคะ นี่เขาเรียกว่ามวยนะคะ เราก็จะไปใส่หม้อนึ่งนะคะ ตอนนี้ค้างหม้อนึ่งไว้แล้วนะคะ หม้อนึ่งกำลังร้อนๆนะคะ ใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ คงจะ ไม่ตกหรอกเนาะหม้อนึ่งเรา นะคะ เรานึ่งข้าวกินก่อนนะคะ นึ่งข้าวกินก่อนเราจะกลับนะคะ พอนึ่งข้าวสุกนะคะ แล้วเราก็ ไปหาเห็ดมาแกงนะคะ ตอนนี้ก็ หามาไว้แล้วนะคะแกงเสร็จแล้วนะมั้ง ที่หม้อนี่นะคะ แกงไว้แต่เมื่อคืนนี้นะคะ กินยังไม่หมดเลยนะคะ แกงเห็ดนะคะ นึ่งข้าวสุกก็กินข้าวนะคะ กินข้าวแกงเห็ดนะคะ แล้วถึงจะกลับลงไปนะคะ โอ้ยยังหยอดน้ำกรดอีกเนาะ กินข้าวเสร็จก็ไปหยอดน้ำกรดอีกนะคะ พอหยอดน้ำกรดเสร็จก็ถึงจะได้กลับลงไปเนาะ นะคะ เอาฝาหม้อยังไม่ปิดหม้อข้าวเลย เดี๋ยวไปหาฝาหม้อมาปิดหม้อข้าวก่อน นะคะ นี่คือน้ำกรดนะคะ น้ำกรดที่เราผสมกับน้ำนะคะ ค่ะน้ำกรด2 ลิตรนะคะ ผสมกับน้ำ3 ลิตรนะคะ รวมเป็น ก็5 ลิตรนะคะ ผสมน้ำอีกเพิ่มเข้าไปอีก3 ลิตรนะคะ ใช้ฝาหม้อปิด โอ้ยฝาหม้อก็จะไปล้างฝาหม้อก่อนฝาหม้อก็ดำแต่นอ นะคะ จะสุกไวนะคะดูสิฟืนดู สุมใส่สุมใส่ มันก็สุกเร็วนะคะ ประหยัดนะคะประหยัด ทานประหยัดแก๊สด้วยนะคะนึ่งข้าวอยู่ที่เถียงนะคะ นี่นะคะ เรานึ่งข้าวอยากให้ข้าวนิ่มนะคะ ให้ข้าวนิ่มให้ข้าวอร่อยนะคะ นิ่มอ่อนนะคะแล้วก็ มาดูนะคะพอดีขนาดนี้นะคะแล้วก็ต้องคนปะคนนะคะที่เราก็จะ พลิกนะคะ ฝาหม้อไว้ตรงนี้ก่อนโอ้โหพากันนอนเลย เอ้ยพากันนอนเฝ้าเลยหนูท้องใหญ่เลยสนิม นี่นะคะเราก็จะคนนะคะ คนแบบนี้นะคะ เราจะทำให้ข้าวนิ่มนะคะ เราก็จะกลนปากข้าวนะคะ เพราะเราไม่มีข้าวเย็นนะคะ ถ้าเรามีข้าวเย็น เราก็จะเอาข้าวเย็นใส่นะคะ มันจะได้อบนะคะ ข้าวจะได้แซ่บนะคะ ค่อยๆ เดี๋ยว นี่ค่ะ เราก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็ปิดไว้อีกนะคะ เราก็ปิดไว้อีก เราก็ปิดไว้อีกประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเราจะได้ข้าวที่นิ่มนะคะ อ่อนแซ่บนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ ถ้าใช้แก๊สนี่ข้าวก็จะไม่ จะรู้สึกว่าจะแข็งอยู่นะคะ นี่นะคะ สุมฟืนใส่นะคะ ดังฟืนนะคะ ข้าวจะอร่อยนะคะ โคลนปากข้าวนะคะ นี่วิธีการที่เรานึ่งข้าวแบบใช้ฟืนนะคะ นี่ค่ะ ประหยัดนะคะ สุมฟืน เรานึ่งข้าวอยู่ที่เถียง เราไม่มี เราใช้ฟืนไม้ยางเราเยอะนะคะ ฟืนสวนยางเรานะคะ เป็นไม้ยางนะคะ ไม้ยางที่หักนะคะ ที่หักแล้วนะคะ เราไม่ใช้ประโยชน์ในการดังไฟฝิงนะคะ ทำกับข้าวนึ่งข้าวนะคะ ต้มน้ำอาบก็ได้นะคะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ